อะไรเนี่ย อ่าสวัสดีทุกคนกันด้วยอยู่กับพี่เป่าเอง วันนี้พี่เป่าจะเข้ามาดูแอบดูโรงเรียนแม่ระหว่างที่แม่กำลังรีดผ้าแล้วก็กำลังเที่ยวแล้วจะไปถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่ง นี่ก็คือต้นอะไรก็ไม่รู้เจ็บ แล้วนี่ตายแล้วจะเอาทำไมไม่ทิ้งเนี่ย โอ้โห ให้เข็มอะไรเนี่ยสนิมขึ้นด้วย
เข็มเย็บกระสอบ
มันมาเป็นแท่งเลย
ไหน
มาเป็นแท่งเลย นี่ก็แท่งแท่งเหมือนกันน่ะ มันนี่อะไรเนี่ยสีแดงๆ หัวฉีดน้ำ
เดี๋ยวรีบพูดเลยเดี๋ยวมีคนมาแอบดู
หัวฉีดน้ำเฮ้ย อันเนี้ยตัวอะไรเนี่ยห้อย ห้อยอยู่เนี่ยห้อยห้อยเต็มไปหมดเลยห้อยห้อยเต็มเลยนี่เลอะอะไรเนี่ย เฮ้ยมีกวดด้วยเฮ้ยกวดอุ๊ย ตัวหนาม เฮ้ย เดี๋ยวว่าจะมาขโมยกวดซะหน่อยเฮ้ยนี่ต้นอะไรงอกขึ้นมาเนี่ย นี่ก็ดูแผนกล้องแบบทั่วๆเลยขี้เกียจอธิบายแล้ว นี่ตรงนี้อะไรเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวจะถือเองเลย ถึงเวลาขโมยขวด อุ้ย ต้องใช้อุปกรณ์ ถึงเวลาที่จะขโมยกวดแล้วอันนี้มันมีหนามแหลมเยอะ กวดนี่แหละเราค่อยเก็บทีหลัง เฮ้ยอันนี้น้อยเลยตกใจ นี่ได้แล้วระวัง เราใช้มือไม่ได้เพราะว่ามันมีหนาม เอาอันนี้แล้วกันนะอันนี้มันสวยดีด้วย อ่ะ พี่คิดแค่นี้แหละ เดี๋ยวไปไปขโมยต่อแล้ว